แต่มันน้อยไปกับจำนวนเงินที่น้องเนาะ
จริงๆมันต้องเรื่อง13
น่าจะ เออน่าจะ13
เดี๋ยวให้น้องเล่นกับเราต่อ
อืม พรุ่งนี้เอาใหม่พอก่อนพอก่อนพี่
ที่ว่าจัด
เจอผมใหม่แน่
โอ้ย
พี่เจอผมไหมเนี่ย
พอก่อนทำเบิดไว้นะ
ก่อนเขาเปิดไว้นะ
พอก่อนครับพี่กล้าพอก่อน
พอก่อนครับพี่กล้าพอนั้นก่อน
เก้า
ร้อยโด
ร้อยโด
เออผมอี
นะ
เลยนะ
กรอบแน่วันนี้เจอผมอีกรอบแน่
แปด
ไปฟ้องแม่
หกหก สามแปด
ใจเย็น
ใจเย็น
โอเค ค่ะพี่เพิ่มไปแล้วนะ
คือผมไม่เข้าใจเพื่อนผมตอน ไม่เล่นเกมไม่ทักมาพอเล่นเกมปุ๊บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เสือกทักมา
ทักมาเลย
ทักมาเลย
น้องอยากเล่นด้วยอ่ะยู
เฟรมหรือยูดี
ได้สอง
เพราะว่าก้าก็ต้องอยู่แล้ว
แค่ได้2-1กับพวกพี่ผมก็อันนี้ละ
เนาะ
โอ้ย thank you มากต้นกล้าพี่ไม่ เธอคือคนแรกเลยนะเนี่ย
จริงจริง
ไม่จริงๆคือเปอร์คือคนแรกเว้ย
ใช่แล้วเปอร์ก็
เปอร์มันก็แพ้
ยับ อยู่เล่นเลยโอเคแล้วเดี๋ยวเขาให้เฟรมนะ
โอเคครับ
ยูอยู่
ก็รออยู่ว่า
ไม่ถ้า
ฮะ
ต้องลองแบบเปิดกับผมอยู่ด้วยกันแล้วพี่สองคนอยู่
โอ
โอ
ด้วยกัน
้ย้ต้องแพ้ด
ยอันนี้ก็ไม่ได้ดี
ิ
ไม่ได้ดี แบบนี้มันไม่แฟร์กับพวกพี่จบปะ
จังหวะ
เออ
จังหวะดีเสิร์ตแบบจังหวะมันได้ไงพี่โยกมา
โอ้แรงมาก
งัดเลย
เออ แต่พี่ก็ไม่ชุบนะ
ต่างๆบอกเอามาแบ่ง อะไรอะ
คืออะไร
เนื้อย่างเหรอ
อยากเป็นเพื่อนกับพี่ด้วยอะ โต20อดีตตัวเอง
ใช่ อยากเล่นอะไรครับยูยู
ได้อะไรดีทุกคน
กล้าอยากเล่นอะไร
ผมเล่นได้หมดครับแต่ ถ้าแรงใหญ่ผมก็ประมาณเท่าไหร่วะ
พี่ยังไม่ได้ไต่แรงใหญ่เลย
อีก สิบ
เขาก็ไม่ได้ไต่
สิบ อีก
ขอบคุณนะเฟรมอ่ะอันนี้เฟรมที่เป็นบอยปะ
17 ดาว ผมขึ้น 3ดาว
โอ้โหจะสามดาวแล้วอ่ะ
ขึ้นเร็วมาก เฟรมเฟรมน่ารักจังเลยหนู
อืม
ผู้ซื้อไม่ได้เล่นผู้เล่นไม่ได้ซื้อ
อ่ะ
หา อะไรดีได้อะไรดี
รู้ใช่ไหม
ตามใจพี่โอ้ยชอบจริงๆเลย
สี่สี่เหรอ
แรงหลักแล้วก็ซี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 แล้วก็แรงได้
ได้แรงหลักก่อน
ก็ได้แรงหลักทุกคนก็ต้องแบกเขาหน่อยเพราะว่าเขาค่อนข้าง
ผมขี้เกียจดัน
เย้จะได้ขึ้น3ดาวแล้ว
ต้องแหวกนะกากาดูแรงพวกพี่ก่อน
เออ ไม่จาก ต้านะตั้งเยอะต้าไม่ค่อยได้ไต่เหรอ
ไม่ ไม่ได้ไต่เลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าช่วงบ่ายก็ไม่เข้าเลย
อืมแค่สี่สี่พอเหรอ
แค่ 40 พอเหรอ
แบบ เดี๋ยวสี่สี่ดีไต่สี่สี่เราค่อยไปไต่
อืม
ต่อ
มันจะมีจังหวะนึงที่แบบ ยังงงอยู่ว่าฆ่าผมได้ไง
จังหวะไหนวะเพราะว่าพี่ไม่ได้เป็นคนฆ่าแล้วแหละ
ก็ยิงหัวครับ
แม้ตอนผม ยิงงัดหัวพี่ตูนไปอ่ะ
วูบไหม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
วูบ
สู้อย่างมีสไตล์
ยิงพี่ผมผมยิงคุณคืนนะ
อะไรพี่
พี่อะตัวล่อ
ตายอายุ
ไปตรงนั้น
อยู่เปิดไมค์ด้วยเหรอ
พี่ก็ได้กินเบียร์อะไรครับ
ยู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 
อะไรพี่อะไร
อะไร <laughs> อะไรของเธอ
หนูเล่น RV
แฟนไม่มาแล้วเหรอ
พี่ตูนคือเหยื่อให้พี่ต้าแหละ
ใช่พี่คือตัวล่อชั้นดีบอก
ต้าว่า
ใช่ใช่
ตรง อย่าติดกับก็พอ
อืม
จูจูไอพี่จูจู
เป็นตัวล่อที่ยิงได้
ฮะ
ตรงนี้ต้องสาวจูเอง
แบบนะลมแรง
อยู่คืออายุเท่าไหร่นะ
พี่สามพี่
เออ13จริงด้วย
โอ้เสียงเหมือนนั้นนะเอิ่ม
โอ้
เสียงเหมือนคิมอ่ะ
บาลาคำแพงมาเลยแน่นอนมากเลย
เอ้า
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยเขาขึ้นไปไหนวะเสียแล้ว
ไปนี่ไปข้างบนนะ
มาเลย
เอาเขาไม่มีอันอ๋ออยู่ในนี้มันไม่มีอะไรเลยเหรอ
ใช่มันมีแค่ลูกซอง
ไม่มีให้วิ่งให้แดชอะไรเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
อะไร
ยิงยิงเลยเออแล้วก็ยิงคน
ใช่ครับมันปิดสกิลครับมันขี้โกงครับ
เออ
ยิงก่อน ขอเอาอันนี้ออก
ผมเสียมันใครนะ
บายบายปีเตอร์ฝนตกเหรอ
มาแล้วเหรอ สวัสดีครับ
พี่ผมเสียมันใครนะ
ช่วงนี้อากาศก็แปรปรวน
อ้าว
โอ้ย
ทำไมเสียงดังจัง
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นี่อิน
วันนี้เปิดมานี่ชุลมุนเลย
ติดตามจนเก่า แต่ ดูเด
โอ้เขายังไม่ได้ทำอะไรใครเลยเขาก็ตาย
พี่ว่าผมเสียมันใครนะ
โอ้
อะไรนะ
เสียงเบาอ่ะมันไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
น้อง น้องตะโกนใส่ไมค์
อะไรพี่
เออ เขียขึ้นเขียขึ้น
อะไรครับ
ฮะ
ต้องไปอันนี้เสียง
เอออาจจะใช่
อะไรอะไร
เสียงพูด
อย่างพูด เขา40ละ
เขา65ตอนเนี้ย
โอ้โห
ก็หูฟังต้ามันอันนี้หรือเปล่า
อุ้ย
มันใกล้หู
65 เลยบ
หูแตก
เฮ้ย ได้ปืนกันแล้วเหรอแล้วยิงกันตรงนี้ได้ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
อ้าวเหรอ โอเค ตกใจมุด
ใครใช้จัมโบ้
จัมโบ้คืออะไร
คิดถึงปาตาที่สุดนะ พี่ก็คิดถึงเหมือนกัน สมัครทูยากจังวะ
<laughs> คือที่เงียบหายคืออะไร
กำลังพยายามสมัครทูมาดู
ไม่ได้เติมเหรียญไม่เป็นไรเลยครับมาดูกันก็ดี
อืมจริง
แล้ว
ไปที่คลังแสง
โอ้โหเขามาอะไรวะเนี่ย
แค่มาอยู่นำกัน
เฮ้ยไม่มี
มีคนเรียกมา
แค่นี้ก็ดีใจ
ใครอยู่กับเขาเลยเขา
สมัครหรือเปล่า
แล้ว
ไปไหนวะ
พี่ก็หักมาสิอ๋อ
ใครใต้หาซองควงธรรมดามาแลกซองควงดี
พี่มีซองควงจุดเดียวไหม
โทก้อนนะเธอ
ผมต้องการซองควงธรรมดาตอน
โทก้อนเต็มเลยตรงนี้
แต่คนเต็มเขาเลยตอนเนี้ย
เนี่ย
อุ้ยโทรกันอีกแล้ว
ขอตายได้ไหม
ของอยู่นี่
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะขึ้นอ่ะ
ไม่มีคนมีคน
ล่าเลยดิกลัวอะไรอ่ะ
ไปตรงนั้น
ฝั่งนู้นมีคนมีคน
ผมยังปรับเซตไม่เสร็จเลย
ฮะ
ปรับดี
อยากโด อุ๊ย เปลี่ยนโปรแล้วไม่ชินอะ
จังหวะนี้จบเกมนี้โดย 100
เฮ้ย ทุกคนมีตังค์ไหม
ฮะ เขามีอยู่400
รอเลยนะ มันมีเป็นตี้เลย
กล้าใจเย็นๆนะกายเมื่อกี้ได้หายใจว่า
ผมมันหนีไปแล้วอ่ะ ยิงไม่ทัน
มาละ
ต้องล่าดิจังหวะนี้เราเป็นผู้ล่านะเว้ย
ว่าแล้ว
ไปชุบไปชุบ
สองตวงอ่ะ
จังหวะเมื่อกี้ทำไมยังฆ่าผมได้อยู่เลยอ่ะ
อุ้ย ก็มีพี่ต้าไง
อ๋อ
ไม่เกี่ยวหรอก ยิงคนเดียวก็ยิงได้อยู่จริง
ผมว่ามันไปชุบเพื่อนแน่นอนอ่ะ
ก็เอามันเลยสิครับ
ตรงนี้มีพี่ตาไว้เป็นที่พึ่ง
ใช่พี่ต้าคือพี่ดึกอ๋อพี่ต้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มีปืนนะครับอืม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รถกระบะคันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปืนพี่มีเกินแต่ปืนพี่ไม่มีลูกก็ยิงใครไม่ตายหรอก
อ่ะ ขับรถมาเหรอใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไร
เฮ้ยต้าโอ้โหลูกซองอัดหน้าเขาเลย
ภาคสอง
ยัดหน้าโอ้ต้ากับต้ามีตีนอีกแล้วนะไม่ใช่มันมาเลย
กดตายได้เลยหนึ่งที
มาจะมา
กดตายก่อน
มาจากไหนอีกเนี่ย
ตายแล้วชุบหน่อย กับพี่ต้าก็มีคือเป็นตี้เลยมั้งเนี่ย
กำลังวิ่งไป
ตู้ชุบอยู่ไหนอ่ะ เอาหาตู้ชุบอยู่ไหน
ชุบแล้วครับ ไปหาต้าอยู่เหรอ
ไม่ก็ได้นะ
เอ้ยแต่น้องชุบแบบนี้อืม ไปใกล้ๆพี่ต้ากันเถอะมันน่าจะโถมมาเยอะอยู่
มันมีอยู่ตรงตู้ชุบตัวนั้น
เอาบาราแป้ง
แล้วรถกระบะคันนั้นไปไหนอะ
มาแล้วค่ะมาแล้วเหรอ
เร็วไปมาห้ามเข้า
ปืนยังไม่ดีเลยตรงนี้นะ
Let's go let's go
แล้วรถกระบะคันนั้นมาจากไหน เอ้ยพี่มาด้วย
ล้มหนึ่ง
ไปไปพี่ไปหาพี่ต้า
ตัว
Let's go boy
อยู่ตรงที่ชุบอารมณ์นะ
ไปเลย
Let's go
พี่ขอ ฟาร์มสักเล็กน้อยก่อน
มันอยู่บนบ้านเขา
เฮ้ยเอาแลมโบกินี่ดีกว่า
อยู่บนบ้านพี่ต้าดู
ตรงตู้ชุบมันตายแล้วแต่น่าจะชุบกันได้
พี่พี่พวกผมขอไปบ้านก่อนนะ
ไปเลยเอ้าไปหาพี่ต้าไหม
ไม่มีไอ้นี่อะปืนสลิงอะ
เอ้า
เอ้าอะไรอ่ะ ไม่ใช่แล้วเกมนี้
มันดีคุณภาพดีน้ำมันแบบสุกขั้ว
เออนี่แบบนี้มันไม่เถียง
ไปเถอะ
ตรงนี้ก็มีนะ
สำหรับคนปรับภาพราบรื่นเลยนะดีน้ำมัน
ข้างบน
อุ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่ตรงนี้เอ้านึกว่าลงแล้ว
เอ้า มีตังค์100เองอะ
สวย
สวยมากนะหนู ชุดพี่สาก่อน
มันชุบตัวเองเป้าเมื่อกี้เหมือนชุบตัวเองเลย
ผมว่าใช่อ่ะ มันไม่ได้สุดเอง
โอเค
มันแค่เหมือน
มันจะเหมือน อ้าว
อู้ ชุบได้นะ
มีตัวขึ้นมาบนบ้าน
มุม
ได้ไหมได้ไหม
อันนี้จังวะ
ระวังระวัง
มึงขออะไรนักหนา
จอกจริงแต่วะ
ตบปากมันแตกเลย
อะ
ใจเย็นครับ
มีตีนมีตีน
เฮ้ยมันอยู่บนหลังคา
อาจจะใช่ ข้างนอกก็มี
อ้าวใครขับรถมาวะ
ตรงนี้วอใครอะ
ไปว่าพี่ก้าครับบ้านแดงบ้านแดงนี่
ไปตรงนั้น
หลังนี่บนหลังคาเราไง
บนหลังคาบนหลังคาที่บนหลังคา
โอ้ย
ระวังระวังระวัง
โอ้ย
แล้วก็เลย
ฮัลโหล
มันโหนลิงอยู่ โอ้ย
บ้านแดงอยู่ตรงไหน
อุ้ย
มันมีสองแดงเลยอ่ะ
ช่วยด้วย
เนี่ย
ชุบได้นะ
ก็ได้ด้วยเหรอเอา
ชุบได้อยู่
พี่ไม่มีปืนนะเนี่ย
ชุบได้อยู่ตอนนี้
โอ้ยคนทำไมเยอะจังวะ
ชุบเลยชุบเลย
ตรงเขาก็เยอะนะ
โอเคไม่ทัน
ไม่มีตังค์อ่ะมี100เดียวเองอ่ะ
คน600
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
มันถอยเลยมันเขาถอยเลย
เจต้าไปเลยครับเจต้า
ต้า
พี่พี่ตอนนั้นอย่าเพิ่งกวนนะขอปรับเซตก่อน
ได้ได้ได้
ชีวิตนี้ผมมอบให้เจต้า
ฮะ
ไปชุบซะ
พี่
ภารกิจ
ผมเอาเซต
ไปที่ตู้กด
ใหม่เหรอ
อะไรไม่รู้มาเล่น
อัตโนมัติ
จะไปหาต้ายังไงก่อนทำไมอยู่ไกลจัง
เขาจะออกไปนอกกันเนี่ยจะไปชุบก่อน
เจตูนต้องหาโค้ดครับ
เขาไปแอบได้ไหม
เจ๊หาเก็บตังค์เนี่ย
ไม่มีอ่ะไม่มีแถวเขาเลย
เขามี 600
พี่กดให้ใครคนหนึ่งเหยียบเหรียญที
ฮะ
เขามี600เดี๋ยวเขาชุบได้อีกคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาหาเหรียญเหรียญเพราะตรงนี้มีเหรียญเยอะเลย อื้อหือ
มีคนเหรอ
มีรถ
พี่มันวิ่งมาหาพี่อะใช่ไหมวะเอ๊ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ วิ่งไปเลยวิ่งไป
ที่ดูไป 2-2-1คือผม
เหรียญขึ้นมา
โอ้ยนี่เขาเห็นที่เก็บเหรียญแล้ว
อยากให้
เก็บมาเก็บมา
มีแค่นั้น
อีก200
ชุบได้กี่คนเนี่ย
อยู่ได้คนหนึ่งก่อนอ่ะ
400หมดยังอะ
เดี๋ยวนะ ไม่เจออีกแล้วอ่ะ
หมดแล้ว แป๊บนะแป๊บนะ
โอเค400หมดแล้ว
เหลือ100เหลือร้อยเหลืออีกเหยียบตี้เหยียบตี้อะไรล่ะเหยียบแท่นหนึ่งอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
เงินมันอยู่ตรงไหนนะตรงเนี้ยเขาจำไม่ได้อะ
พี่วิ่งไปด้านซ้ายมึงดิ
มีใช่ไหมซ้ายอะโอ้นั่นไง
นั่นน่ะ
โอ้
เธอ
นั่นน่ะ
โอ้ยคนอยู่ในวงเล็กๆอะ
กำลังไปกำลังไป
ลืมลำ
จริง
สบายละหึ่ม
คนเหลือ 30อะคิดดู
30แต่วงอะไรอะ
เออ วงกระจิ้ว
แล้วพี่จะสร้างห้องตอนไหนเนี่ย
ขายตีนเหมือนเดิมปั๊บ
ขายทีม
ใช้ตีมเหรอ ได้
ได้ แอมขอซื้อยาใหญ่หน่อย
อ่า เป็นสุขเป็นสุขเธออย่าได้เบียดเบียน
หา
หา
ซึ่งกันและกันเลย
ได้แผลเมตตาละหนึ่ง
อะไรอะ
ไม่เข้าใจทำไมเล่น
อยาก
เอากูแล้วนั่น
ไทยแลนด์ไม่ออกสักวันเลย
แต่มี 5 บาท ไม่เป็นไรเลยเสียงจะเหมือนคิมไปไหน
เออคล้ายนะ
คือวันที่วันหรือสมัครยากแท้
ใกล้ไหม เดี๋ยวเขาไปช่วยเอง
ช่วงนี้มันสมัครยากเลยเหรอ
วอน GM เอาลูกซอง7 ปีออกเถอะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
เข้าเหลือ200เองเหรอ
เขาเหลือ300
เราอยู่ไกลกันด้วยเหรอ
อะไรเนี่ย
ถ้าผมพูดตรงๆเลยไหม
ไปตรงไหนก็มีตัว
จริง
แบบ
อะไรวะ
ลูกซอง7 ปี
พีเตอร์ไปแล้วเหรอ
ผมยิงคนอื่น ไม่ตาย
ไปนอนนะ โอ้ยระเบิดอะไรวะเมื่อกี้
เรียบร้อย
อือหือ
อ่า
เรียบร้อยตะ
แบบ
ระเบิดใครวะเมื่อกี้โอ้มีคนจริง
ในนี้ก็มีคนใช่ไหม
จะไปไหนดีวะเนี่ยมันมีคนอยู่ตรงเนี้ยโอ้ย
เมื่อกี้เลือดพี่เหลือเท่าไหร่อ่ะ
ยานี่
เชื่อไหมเมื่อกี้ผมลงยังไม่ถึงเลย
เมื่อกี้เลือดเมื่อกี้ไหวนะงงเลยอ่ะ เลือดคนน้อย
ต้องรอคนมันหนีจากตรงนี้ก่อนอะ
ตึงแท้ละบาด
มีคนไปเปิดคลังแสงอะ
ทำในเกมนี้เกินตุยเลยวะ
เฮ้ย โอ้ยอยาด
ตึงเป็นหนังยาง
ิ
จริงจริง
ใครวะ
โอ้คนคนคน
เออ
ตึงเหมือนหนังกระติกอ่ะ
อย่าเห็นผมอย่าเห็นผม
เราไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนอะตรงเนี้ย เข้าตรงนี้ดีกว่า อุ้ย
อุ้ยพี่ไม่ใช่มันก๊อกหรือเปล่า
คนบนอะ คนไหมอยู่บ้านอะ
ศพพี่ศพศพศพ
จริงเหรอ
บ้านเขียวบ้านเขียว
โอ้
หลัง
อุ้ยอุ้ยพี่อย่าวัดอย่าวัดอย่าวัด
เจ๊มันอยู่บ้านเขียวบ้านเขียว
โอ้ยพี่วางไอ้วอลไม่ทันอ่ะ โทษที
กี่ตัวแล้วเนี่ย
เห็นไหมอยู่หลังไอ้วอลอะหน้าไอ้วอล
อนาทาเวรมณี
แบบ มันอยู่บนหัวเขาเนี่ย
เมื่อกี้พี่ตู้จัดยืนวัดเลยอ่ะ
<laughs> เอาก็โดนมันอยู่นะแต่พี่ตั้งไอ้วอลไม่เร็วสวยมันออกมาแล้วเห็นไหม
เห็นเห็น
แต่ว่ามันโดนแค่เม็ดเดียว
โอ้ยพี่ขอโทษได้ไหมย
อือหือว่าจะซ้ำ
ู
ทำไม่ทัน
ไม่
อืมอ่ะ
อะไร
เออ
นะโมตัสสะมะมะ
พี่ได้แค่นี้จริงๆโอ้โอเลออนโอ้โห
ตาย
รับรองตุยหมอก
โอ้โห
นั่นไง
วงแรงอ่ะ
ตายแล้วพี่เพื่อนพี่ตายแล้ว <laughs> ดูดิ
เหลือแต่ศพอะพี่
หา